สระเอ อ่านว่าเอ สระเอ คือ สระเสียงยาว พยัญชนะต้นอยู่ด้านหลัง เวลาอ่าน อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยสระเอ เก กอไก่ ผสมกับสระเอ อ่านว่า กอ เอ เก เต ตอเต่า ผสมกับสระเอ อ่านว่า ตอ เอ เต เป ปอปา ผสมกับสระเอ อ่านว่า ปอ เอ เป เฉ ฉอฉิ่ง ผสมกับสระเอ อ่านว่า ฉอ เอ เฉ เห หอหีบ ผสมกับสระเอ อ่านว่า หอ เอ เห เล ลอลิง ผสมกับสระเอ อ่านว่า ลอ เอ เล เว วอแหวน ผสมกับสระเอ อ่านว่า วอ เอ เว